ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่ห้างานคัดเลือกตัวแทนสงครามร้อยแคว้นในห้องโถงนั้นต้องบอกว่าเกิดแรงสั่นไหวขึ้นเมื่อดัชนีหลินตงปรากฏออกมา พลังหยวนทั้งหมดนั้นก็กอกเทไปที่ดัชนีนั้นพื้นที่ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาพอดัชนีนั้นปรากฏก็สั่นไหวเหมือนกับกำลังจะพังลงดัชนียักษ์โบราณนี้ปรากฏลวดลายมากยิ่งขึ้น ดัชนีที่สี่ของหลินตงตอนนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมากกว่าตอนต่อสู้กับหลินหยางเทียนหลายเท่า ทักษะโจมตีและวิชานี้เพียงพอทำลายจอมยุทธขุมพลังขั้นหาวระยะปลายได้เลยแม้แต่ผู้บ่มเพาะระดับขุมพลังขั้นหาวระยะปลายสุดยังต้องหาทางหลบเมื่อเจอกับมันดัชนีโบราณแล่นไปทางทะเลเลือดและง้าวโลหิตของหวังจงก็ปรากฏออกมาเหมือนกัน และทุกอย่างที่ทะเลเลือดนั้นผ่านจะถูกกัดกร่อนกลายเป็นความว่างเปล่า การโจมตีหวังจงน่ากลัวเหนือทุกคนตอนนี้ทั้งสองสั่งสำแดงสุดยอดทักษะยุทธของตัวเองออกมาใครจะชนะใครจะแพ้ต้องอยู่ที่ว่าทักษะยุทธใครจะแข็งแกร่งมากกว่ากันแล้วลำแสงสีทองปะทะกับทะเลเลือดนั้นทั้งสองทักษะยุทธแบ่งกันคนละครึ่งภายในห้องโถงนี้และพลังสะท้อนนั้นก็ยังทำให้แผ่นดินสะเทือนรวมไปถึงเกิดรอยร้าวมากมายภายในห้องโถงรวมไปถึงเสาที่หายไปกลายเป็นความว่างเปล่าจังหวะที่ดัชนีกับลำแสงสีเลือดปะทะกันหลินตงรู้สึกว่าเลือดในกายตอนนี้เดือดพล่านขึ้นมาเหมือนกับว่าเลือดเนี่ยจะทะลักออกมาและเขาก็ยังมองไปยังจุดที่เกิดการปะทะนั้นเกิดเสียงโหยหวนขึ้นมาทว่าบอกได้เลยว่าหวังจงเนี่ยทรงพลังอย่างแท้จริง กระทั่งหลินตงใช้ดัชนีกักฟ้ากระบวนท่าที่สี่แล้วยังไม่สามารถเอาชนะหวังจงได้มีหนำซ้ำเขาต้องหลบจากการตอบโต้ของหวังจงอีกด้วยตอนนี้พลังงานไม่ว่าจะเป็นดัชนีขนาดใหญ่หรือแสงสีเลือดนั้นก็ต่างพยายามกัดกร่อนซึ่งกันและกันเพื่อจะอยู่เหนือกว่าอีกฝ่ายหนึ่งกระบวนท่ายังคงถูกสานต่อไปเสียงคำรามก็ดังด้วยกลิ่นคาวเลือดนั้นพุ่งออกมาจากลำแสงผิวหนังหวังจงเนี่ยมีแต่สีเลือดดวงตาก็แดงก่ำไปหมดแล้ว เขามองไปที่หลินตงหวังจงตอนนี้พร้อมจะกลายเป็นวิญญาณโลหิตปีศาจแล้วตาย หลังจากเสียงคำรามดังขึ้นมา ลำแสงดังกล่าวก็กลายเป็นเงาโลหิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและดูเหมือนว่ารัศมีนั้นจะปกคลุมทั่วท้องฟ้าพลังของเงานั้นพยายามจะผลักและทำลายดัชนีโบราณของหลินตงสลายไปซะ เฝ้าดูการตอบโต้ดูเดือดหวังจงนั้นทางด้านหลินตงก็ได้ใช้พลังกลืนกินที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างกายขึ้นอยู่รอบห้องโถงนั้นไหลเข้าไปในร่างหลินตงเขาปล่อยหมัดออกไปทำให้แสงสีทองบนดัชนีระเบิด สถานออกมาการตอบโต้หวังจงถูกยับยั้งและถูกผลักให้ถอยออกไปครั้ง และตอนนี้ทั้งสองกำลังแข่งกันว่าใครจะยืนหยัดเป็นคนสุดท้าย แม้ว่ากำลังภายในหวังจงจะเหนือกว่าหลินตงแต่ตาประทับเทวลิขิตนั้นก็ฟื้นฟูพลังให้เหนือกว่าได้พอถูกบังคับให้ถอยออกไปเรื่อยๆด้วยดัชนีนั้นเสาโลหิตเนี่ยก็ระเบิดอาการบาดเจ็บหวังจงตอนนี้ดูท่าทางจะไม่ใช่น้อยๆแล้ว และตอนนี้หวังจงก็คำรามว่ากำเนิดโลหิตปีศาจด้วยเลือดเนื้อของข้า เสียงนั้น จางลงทะเลก็เริ่มคั่ง พุ่งเข้าไปทางร่างหวังจงทั้งหมด สีเลือดในดวงตาเขา เขาก่อร่างตัวเองกลายเป็นมนุษย์โลหิตที่มีขนาดเป็นสิบฟุตตอนนี้ต้องบอกว่าหวังจงนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าวิญญาณโลหิตปีศาจที่ก่อตัวขึ้นมาก่อนหน้านี้และตอนนี้เลือดเหล่านั้นแข็งตัวกลายเป็นชุดเกราะบนร่างของหวังจงไปแล้ว รินตงข้าจะใช้เลือดแกบูชาง้าวโลหิตปีศาจซะเมื่อร่างมนุษย์นั้นห่อหุ้มด้วยเกราะโลหิตไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมือเท้าของหวังจงก็ไม่ต่างอะไรจากง้าวโลหิตปีศาจเขาเพียงแค่วาดมือออกไป พลังนั้นก็ทำให้ดัชนีขนาดยักษ์ของรินตงต้องถอยออกไป อาวุธล้ำฟ้าขั้นปัตตภีกระจอกกระจอกไม่มีทางพลิกสถานการณ์ได้หรอกนะลินตงพอเห็นว่าทางด้านหวังจงยังคงดื้อดึงเขาเองก็ยิ้ม เขาเองก็คิดไม่ถึงว่าใช้ดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหว่างที่สี่แล้วยังคงไม่สามารถเอาชนะหวังจงได้ พลังกลืนกินฟ้าดิน ลินตงเดินออกไปหลุมดำก็แผ่ขยายพลังกลืนกินครั้งนี้หลินตงไม่ได้ยับยั้งพลังเอาไว้แต่ปลดปล่อยมันออกมา พลังกลืนกินลุกรามไปทั่วทำให้เลือดทะเลถูกดูดขึ้น เมื่อคลื่นเริ่มก่อตัวคลื่นลูกแล้วลูกเราก็ถูกดูดเข้าไปในหลุมดำแปรเปลี่ยนเป็นพลังให้กับหลินตงอะไรกันนี่เมื่อเห็นว่าหลินตงสามารถกลืนกินเลือดในทะเลได้โดยที่เปลี่ยนพลังเหล่านั้นให้กลายเป็นพลังหยวนเข้าสู่ร่างกายต่อให้เป็นหวังจงเนี่ยก็ยังรู้สึกเหลือเชื่อเพราะพลังของทะเลเลือดนั้นมันกัดกร่อนแม้กระทั่งจอมยุทธขั้นเจ้าห่าวระยะปลายยังไม่เหลือซาก แต่พลังที่รุนแรงแบบนี้หลินตงกลับสามารถดูดซับโดยไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นและแบบนี้จะไม่ทำให้หวังจงรู้สึกตกใจได้อย่างไรว่ายังมีคนที่มีความสามารถแบบนี้อยู่จริงกันหรือนี่ตอนนี้หลินตงเนี่ยรู้สึกดีมากเนื่องจากพลังหยวนที่เข้ามาสู่ร่างกายนั้นทำให้เขามีพลังสำแดงท่าต่อไปได้และตอนนี้ฝ่ามือหลินตงก็เริ่มสลับอีกครั้งหนึ่ง ดัชนีกักฟ้าแห่งต้าหว่างหนึ่งดัชนีจองจำใต้ล่าสองดัชนีพังพินภูผานาทีสามดัชนีสรรพสิ่งสาบสูญ นี่เป็นครั้งแรกที่หลินตงใช้กระบวนท่าทั้งสามดัชนีกักฟ้าได้พร้อมกันแบบนี้ ทันใดนั้นดัชนีทั้งสามค่อยขยายใหญ่ขึ้น สามดัชนีรวมพลังกันทะยานเข้าโจมตีหวังจง มองดัชนีทั้งสามนั้นด้วยความกลัวพลังนั้นก็ทะยานเข้ามาครั้งนี้หวังจงเริ่มเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจเขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าหลินตงจะปลดปล่อยพลังน่ากลัวแบบนี้ออกมาได้อย่างต่อเนื่อง ดัชนียักษ์ทั้งสามนั้นกวาดออกไป แต่ไม่ได้โจมตีหวังจงโดยตรงแต่กลับกันนำเข้าใส่ดัชนีที่สี่ เกิดประกายสีทองขึ้นจากนั้นดัชนีที่สี่ก็เรียงตัวราวกับเสาสี่ต้นคืนพลังเหล่านั้นก็รวมตัวจนน่ากลัว ดัชนีทั้งสี่เรียงตัวกันเป็นแนวราบร่างโลหิตของหวังจงที่เคยทนทานก่อนหน้านี้ก็กระเด็นกลับไป เกาะแตกออกเป็นสองส่วนเกิดรอยแตกสีแดงบนชุดเกราะโลหิตนั้นล่างกากเลือดออกมาไม่หยุดพลังที่ป่าเถื่อนอ่อนลงการโจมตีหลินตงนั้นทรงพลังจนน่ากลัว กระบวนท่าเดียวตัดสินผลแพ้ชนะได้แล้ว บนแท่นด้านนอกนั้นม่านแสงที่เคยฉายภาพที่เกิดขึ้นมากมายต่อให้เป็นห้องโถงอื่นยังได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ในครั้งนี้ทำให้อุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้นั้นพังทลายจนหมดไม่สามารถรู้ได้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นแล้วผลแพ้ชนะจะปรากฏในไม่ช้า ทุกคนต่างจับจ้องห้องโถงนั้นแต่ละคนเนี่ยรุ้นจนตัวโก่งจอมยุทธทั้งห้าที่เดินออกมาจากถ้ำคือผู้ชนะในงานคัดเลือกครั้งนี้ตอนนี้หลินฟ่านเหมือนจะเป็นคนที่รู้สึกหวั่นวิตกมากกว่าคนอื่นต่อให้เขาจะเป็นจอมยุทธระดับต้นๆก็ตามแต่งานคัดเลือกตัวแทนมีความสำคัญต่อตระกูลหลินมากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนพวกเขาพลาดท่าไปแล้วรอบหนึ่งถ้า ยี่สิบ ปีต่อมายังพลาดโอกาสอีกแล้วก็เขาจะกลายเป็นกลุ่มที่อ่อนแอที่สุดในเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลในแคว้นต้าเหยียนครั้งนี้ดังนั้นครั้งนี้เขาจึงรู้สึกว่ามันกดดันมาก หลินตงหลินอย่างเทียนในเมื่อพวกเจ้าอยากจะเป็นจอมยุทธผู้ทรงเกียรติในตระกูลหลินก็แสดงให้ข้าเห็นว่าระหว่างพวกเจ้าใครจะเดินออกมาจากโถงอย่างผู้ชนะ หลินฟ้าสูดหายใจระงับอารมณ์ทั้งหมดและรอส่วนวังเลยต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยเขาตึงเครียดมากถึงแม้บนใบหน้าจะมีรอยยิ้มแต่ในใจเนี่ยร้อนรนมากเพราะเขารู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆยืนอยู่ข้างวังเหลยหวังเยี่ยนก็ยังคงมีสีหน้ามั่นใจว่ายังไงพี่ใหญ่เขาต้องชนะเพราะพี่ใหญ่แข็งแกร่งมากๆตอนนี้เขาจินตนาการว่าหลินตงเนี่ยจะแพ้แบบย่อยยับขนาดไหนทุกคนที่ยืนอยู่เนี่ยเพื่อรอในสุดประตูก็ถูกเลื่อนออกไปแต่ละคนเนี่ยจับจ้องไปยังประตูสีม่วงทองนั้น มันกำลังจะเปิดออกแล้วพวกเขาจะได้รู้แล้วว่าใครคือผู้ที่จะได้เข้าร่วมสงครามร้อยแคว้นและภายใต้การเฝ้ารอทุกคนนั้นในที่สุดประตูก็ถูกเปิดออกหนึ่งบานตอนนี้แต่ละคนหัวใจเต้นไม่เป็นระสับทั้งนั้นเลยเนื่องจากตื่นเต้นขนาดศักดิ์ศรียังหายไปหมดเพื่อรุ้นว่าใครจะออกมาสุดท้ายแล้วก็มีคนเดินออกมาเป็นชายหนุ่มร่างเบาบางหน้าตาเขาเหมือนกับหญิงงามไม่มีผิดเขาอยู่ในชุดสีเขียวชุดสีเขียวอ่อนมั่วหลิงนั่นเอง ผู้ชนะเลิศคนแรกที่ออกมาจากประตูนั้นก็คือองค์ชายสามแห่งราชวงศ์ตอนนี้บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไปมีคนไปแสดงความยินดีต่อมั่วจิ้งเทียนมากขึ้นพวกเขาคิดในใจว่าราชวงศ์แห่งแคว้นต้าเหยียนเนี่ยช่างแข็งแกร่งสมคำร่ำลือร่างฐานก็แข็งแกร่งจริงๆและผู้ชนะคนแรกมักจะเป็นพวกเขาเกือบตลอด ฮ่าฮ่าขอบคุณทุกคน พอได้ยินคำสรรเสริญมากมายมั่วจิ้งเทียนเนี่ยรู้สึกดีใจมากๆเขาเองก็แอบจะถอนหายใจแบบโล่งอกเหมือนกันถึงแม้เขาจะมั่นใจในตัวของมั่วหลิงเนี่ยแต่เขารู้ว่างานคัดเลือกตัวแทนในครั้งนี้มีจอมยุทธที่รับมือยากหลายคน หากมั่วจิ้งเทียนต้องเจอกับคนพวกนั้นหรือพวกที่เป็นตัวเต็งแล้วก็รับรองว่าได้เกิดเรื่องไม่คาดฝันแน่ถึงต่อให้เป็นราชวงศ์เนี่ยโอกาสที่จะไม่ได้รับตำแหน่งตัวแทนก็มีโอกาสสูงเหมือนกันถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่ได้รับแล้วก็ความแข็งแกร่งของราชวงศ์ก็จะอ่อนลงไปในปีนั้นๆหลินฟ่านหลังจากแสดงความยินดีเสร็จเขาก็กลับมารุ้นกับประตูอีกสี่บานที่เหลือว่าจะมีคนตระกูลหลินออกมาไหมจังหวะที่ทุกคนเนี่ยกำลังแสดงความยินดีมั่วหลิงเองก็ยืนตากแสงอาทิตย์แบบสบายใจ เขาในสายตาคนอื่นที่ไม่รู้จักอาจจะมองว่าเป็นเพียงแค่ชายหนุ่มที่หน้าหวานเหมือนกับผู้หญิง แต่คนที่รู้จักจะรู้ว่าเขาแข็งแกร่งมากขนาดไหน ถึงแม้ไม่กล้าบอกว่าชายคนนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งแห่งแคว้นต้าเหยียน แต่บอกได้คำเดียวว่าเขาติดหนึ่งในสามแน่นอน ใครที่ไปหาเรื่องเขามีหวังว่าจบไม่สวยแน่ ตอนนี้มั่วหลิงเองก็กำลังจ้องมองประตูทั้งสี่บาน เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ครั้งนี้สี่คนที่ผ่านงานคัดเลือกจะเป็นใครบ้าง รอบนี้ผู้ชมเนี่ยไม่เสียเวลารอนานนักประตูบานที่สองก็เปิดออกทันที เป็นชายหนุ่มชุดขาวเดินออกมาท่าทางดูมั่นใจและผ่อนคลายเหมือนกับว่าชนะมาง่ายๆ สำนักตาข่ายสวรรค์ชุดขาวตู้หยุนนั่นเอง หลังจากการปรากฏตัวของเขาก็ทำให้เจ้าสำนักตาข่ายสวรรค์เนี่ยโหเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกสบายใจแล้ว อย่างน้อยคนของเขาก็ผ่านเข้ารอบแล้วหนึ่งคน ต้องบอกว่าสำนักตาข่ายสวรรค์เนี่ยลงทุนกับตู้หยุนมาก ถึงขนาดที่ตัวเขาเป็นเจ้าสำนักเองก็ยังเลื่อนการเข้าสู่ระดับเนียนผาเนี่ยออกไปก่อน เพื่อทำให้เด็กคนนี้แข็งแกร่งมากที่สุด และตอนนี้การลงทุนลงแรงของพวกเขานั้น ก็นับว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงแล้ว ตอนนี้ต้องบอกว่าความริษยาฉายบนใบหน้าเหล่าบรรดาผู้นำมากมาย ตู้หยุนของสำนักตาข่ายสวรรค์สามารถเข้าร่วมสงครามร้อยแคว้นได้อีกครั้งหนึ่ง และถ้าหากว่าตู้หยุนเนี่ยสามารถสำแดงพลังได้ออกมาแบบเต็มพิกัด และถูกเลือกโดยเหล่าบรรดาสำนักเหล่านั้น สุดท้ายแล้วสำนักตาข่ายสวรรค์จะแข็งแกร่งขึ้นมาก และก้าวข้ามเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลอีกสองกลุ่มไปได้อย่างง่ายดาย และหลังจากนั้นเนี่ยประตูอีกสองบานก็ถูกเปิดขึ้น เมื่อเห็นแบบนั้นบรรยากาศบนกำแพงก็ตื่นเต้นอีกครั้งหนึ่งพวกเขามองประตูสองบานนั้น การปรากฏตัวของชายทั้งสอง เท่ากับว่าตำแหน่งผู้ชนะมีแล้วถึงสี่คนจากห้าคน หากของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งในสอง พวกเขาก็ต้องกลับไปมือเปล่าเท่านั้น และภายใต้สายตามากมายนั้นชายหนุ่มทั้งสองก็ปรากฏตัวออกมา และยืนอย่างสง่าผ่าเผย ร่างทั้งสองที่ปรากฏทำเอาทุกคนเนี่ยจับจ้องไปที่พวกเขา จู่ๆเสียงดีใจก็ดังขึ้น ชายหนุ่มทางซ้ายมือเป็นคนรูปร่างสูงกำยำ และบนร่างกายเนี่ยมีบาดแผลมากมายเหมือนผ่านศึกมาเยอะ ที่สุดแล้วเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับสัตว์อสูรทำให้คนรู้สึกว่าน่าขนลุก เห็นได้ชัดว่าชายคนนี้เป็นคนที่น่าเกรงขาม เพียงแค่ยืนตรงนั้นอย่างเงียบๆเขาก็ปลดปล่อยความสามารถที่น่ากลัวเหมือนสัตว์อสูรได้แล้ว ชายร่างใหญ่ผู้นี้ ผู้กล้าแห่งสำนัก อานารยชน หมันสัน เขาเป็นจอมยุทธที่น่ากลัวอีกหนึ่งคน ไม่คิดเลยว่าสำนักอารยชนจะสามารถผ่านการเข้ารอบในงานคัดเลือกตัวแทนครั้งนี้ได้ ผู้ชมบนกำแพงเนี่ยต่างถอนหายใจเมื่อเห็นชายคนนั้น จากนั้นพวกเขาก็หันไปมองชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่ยืนด้านขวา ตอนนี้พวกเขาตกใจหนักกว่าเดิมและอิจฉามากขึ้นกว่าเดิม มองไปที่หลินฟาน เพราะนักสู้คนที่สี่นั้นคือหลินหยางเทียนจากตระกูลหลิน ครั้งนี้เขาประสบความสำเร็จในงานคัดเลือกคว้าตำแหน่งผู้ชนะหนึ่งในห้า ฮ่าฮ่าหลินฟานยินดีในที่สุดตระกูลหลินก็ทำได้ตามหวังเศรษฐีผู้นำเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลทั้งหลายเนี่ยบางคนก็สนิทกับตระกูลหลินก็เดินเข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย เพราะตอนนี้ครับตระกูลหลินได้โควต้าไปแล้วหนึ่งคน และยังมีรุ้นอีกหนึ่งคนด้วย โอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบายไปละ